วันนี้จะวิธีการแก้ไข จักรเย็บอุตสาหกรรมด้ายงอกด้านบนนะคะ เวลาเราเย็บไปเนี่ย มันจะมีด้ายเป็น ถั่วงอกอยู่ด้านบนนะ ภาษาช่างเรียกว่าถั่วงอกนะคะ อันนี้เป็นชิ้นทดสอบนะคะ ทดสอบให้มือใหม่ได้ดูแล้วก็ให้รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นด้วยตัวเองนะคะ พอเราเย็บมาตัวนี้นะคะ ก็จะเห็นเป็นถั่วงอกก็คือด้ายลอยอยู่ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เป็นเม็ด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 ตุ่มๆ อันนี้เป็นด้ายสลับสีเพื่อให้ได้เห็นชัดขึ้นนะคะเนี่ย สาเหตุมาจากอะไรนะคะ สาเหตุมาจาก ส่วนที่เป็นกะโหลกเขาหลวมนะคะ ถ้างอกด้านบนให้เพื่อนๆ คำนึงไว้เลยนะคะ ด้านล่างเขาสวย แต่ด้านบนเขาหลวมเนี่ย ให้เพื่อนๆ ตรวจสอบได้เลยว่ากรณีแบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรนะ ตรวจสอบที่กะโหลกอย่างเดียวนะคะ เนี่ย ถ้าด้ายบนเป็นถั่วงอกตรวจสอบที่กะโหลกนะคะ เอากะโหลกออกมาแล้วก็หาไขควงอันเล็กๆนะคะ มาน็อตตรงที่กะโหลกเนี่ยจะมีบังคับอยู่2ตัว ตัวหนึ่งเล็กตัวหนึ่งใหญ่นะ เราจะไขตัวที่เป็นน็อตตัวใหญ่นะคะ ไขหมุนเข้า หมุนเข้านะคะ หมุนเข้าให้พอประมาณ ให้ตึงๆมือพอประมาณไม่ต้องแน่นมาก ลองดึงเศษด้ายดู ได้ที่ก็สวยเราดึงถ้าออกง่ายออกไวเนี่ย แสดงว่ากะโหลกเนี่ย น็อตหลวมนะ เราต้องให้ดึงแบบยากนิดนึงอ่ะกระตุกกระตุกดูเนี่ย ยากนิดนึงนะคะหนืดๆนิดนึงอ่ะ จากนั้นเราก็ ลองเย็บดูก่อน การปรับเนี่ยมันจะปรับครั้งเดียวเลยไม่ได้เนาะมันจะต้องลองผิดลองถูกลอง ดึงเข้าดึงออกอยู่งี้แหละ จนกว่าจะสวยเนาะพอเราใส่เข้าไปเสร็จแล้วเราก็ลองเย็บดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้ายถั่วงอกเนี่ยจะเป็นบ่อยนะเนี่ยอันนี้ก็จะดีขึ้นนะคะ จะดีขึ้นนิดนึงแต่ยังไม่ดีเท่าที่ควรนะคะ ถ้ายังไม่ดีเท่าที่ควรเราก็จะไข น็อตตรงที่กะโหลกเข้าไปอีกนิดนึงนะ คือลองแล้วลองอีกอะจนกว่าด้ายจะสวยนะคะ ถ้างอกด้านบนเราไม่ต้องไปปรับด้ายตัวอื่นเลย ไม่ต้องไปปรับตรงส่วนอื่นเลย ตรงกะโหลกอย่างเดียวนะ อันนี้ปรับมาใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ลองเย็บดูก็จะมีความแตกต่างนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยลองเย็บอีกครั้งหนึ่งลองแล้วลองอีก พอได้สวยถูกใจเราแล้วก็จะถือว่าหายนะคะ อาการด้ายงอกด้านบนแก้ที่กะโหลกนะคะ ตามนี้เลยจ้า